สวัสดีค่ะ นางสาวปริญา ศรีทองหลางนะคะ วันนี้ก็จะมาสรุปองค์ความรู้ที่ได้จากหนังสือการจัดการเรียนรู้ออนไลน์นะคะ เอ่อตอนตะลุยด่านมหัศจรรย์นั่นเอง ตอนนี้ก็คือในบทที่ แปด แล้วนะคะ ในบทที่ แปด เนี่ยอาจารย์ก็เป็นการกล่าวสรุปองค์ความรู้ที่ได้จากในหนังสือในช่วงแรก ๆนะคะ เริ่มแรกเลยก็คือองค์ประกอบสำคัญของ IMTEAC Model IMTEAC Model เนี่ยก็คือการวิธีการจัดการเรียนรู้ โดยที่ทำให้เรากลายเป็นครูมืออาชีพนะคะ เริ่มจากข้อแรกก็คือการการเตรียมความพร้อมก่อนเริ่มเรียนรู้ทำให้เด็กเนี่ย relax คลายความเครียดที่เคยเจอมานะคะทำให้พร้อมเปิดใจจะรับ เเรื่องที่เราจะสอนนะคะ อย่างที่สองเลยก็คือการสร้างแรงจูงใจทำให้เด็กเนี่ยสนใจเนื้อหาที่เราจะสอนโดยที่เขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะต้องเรียนอะไร และอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือการเรียนนะคะ ผ่านเรื่องราว นิทานหรือว่า story นั่นเอง และอย่างที่ สาม ก็คือ การเรียนรู้จากประสบการณ์เดิมทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ เรื่องที่เราจะสอนเนี่ย จากนั้นจึงเริ่มให้เรียนรู้จากประสบการณ์ใหม่นะคะ ก็คือนำเรื่องที่เราจะสอนเชื่อมโยงเข้าไปกับประสบการณ์เดิมของเขาทำให้ผู้เรียนเนี่ยไม่รู้สึกว่าเรื่องนี้มันยากเกินไป แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันไกลตัวจนเกินไปทำให้รู้สึกว่าเขาสามารถเรียนรู้ได้ มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเขามากๆนั่นเอง หลังจากนั้นก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงนะคะทำให้ผู้เรียนเนี่ยได้ปฏิบัติได้ใช้ทักษะ เกิดทักษะแล้วก็เกิดกระบวนการคิดขั้นสูงนะคะทำให้ผู้เรียนจดจำได้ดีขึ้น เป็นการเรียนรู้แบบ active learning หรือว่าการเรียนรู้ที่มีผู้เรียนเป็นสำคัญนั่นเองค่ะ จากนั้นข้อต่อไปนะคะก็คือ การสรุปองค์ความรู้ด้วยตนเองนะคะ ให้ผู้เรียนเนี่ยได้คิดแล้วก็ประมวลผลสิ่งที่ได้เรียนมา ว่าเขาได้เรียนอะไร เพื่ออะไรนำไปใช้อะไรได้บ้างนะคะ เกิดทักษะอะไร และให้เขาเนี่ยได้สะท้อนแล้วก็ประเมินตัวเองนะคะทำให้เขาเนี่ยรู้ว่าตัวเองพัฒนาได้อีกตรงไหน หรือว่ามีความบกพร่องตรงไหนและสามารถปรับปรุงตัวเองได้นะคะ องค์ประกอบของ IMTEAC Model อย่างแรกเลยก็คือเทคโนโลยีค่ะ ในบทเรียนนี้นะคะ ก็จะกล่าวถึงเทคโนโลยีที่ใช้ในการเรียนการสอนออนไลน์ แล้วก็ปฏิสัมพันธ์ทางออนไลน์นะคะ เพราะว่าในหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์เนี่ย มันก็มากกว่าที่ใช้ใน onsite นะคะ เพราะว่า onsite เนี่ยใช้แค่สื่อ เท่าที่แอเข้าใจนะ เท่าที่แอเคยพบเจอมานะด้วยประสบการณ์ของแอแต่ว่าออนไลน์เนี่ยต้องมีทั้ง แอปพลิเคชัน เว็บไซต์ เว็บบล็อกต่างๆนะคะ เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับครูแล้วก็เพื่อนได้นะคะ โดยที่มีตัวช่วยอย่างเช่นเกม หรือว่าคลิปวิดีโอที่แอได้เจอมานะอาจจะชอบพวกเกมนะคะ เวลาเรียนรู้ออนไลน์ ที่อาจจะมีแข่งกันตอบคำถาม ใครตอบเร็ว ใครตอบถูกก็จะได้คะแนนเยอะนะคะ ก็ตื่นเต้นไปแบบนะ และถามว่ามันสุดไหมแอมองว่ามันไม่สุดนะคะ มันไม่เท่าการที่เราไปเจอเพื่อนใน onsite หรอก แต่ว่า มันก็เป็นตัวช่วยหนึ่งของครูนะคะ ที่ทำให้นักเรียนเนี่ยอยากเรียนรู้มากขึ้น แต่อาจารย์ได้ว่าตอนนั้นที่อาจารย์ สอนออนไลน์แล้ว ให้เล่นเกมนะคะ ซึ่ง แน่นอนเล่น แน่นอนเล่นแล้ว แล้วก็ได้คะแนนที่หนึ่งที่สองสลับกับเพื่อนอีกคนนึงตลอดเลยจนได้เพื่อนมาหนึ่งคนตอนนั้นนะคะ เพราะว่าเขาทักมาเหมือนว่าแบบเราเก่งเราตั้งใจตอบมั้ง แต่แอนว่าตอนนั้นแอนตอบไปเฉยๆรีบตอบ เน้นเร็วไม่เน้นถูกนะคะ แต่ว่ามันมันไปถูกเฉยๆแค่นั้นเองแอนเลยคิดว่า การให้เล่นเกมโดยที่ อาจารย์ไม่ได้เห็นหรือว่า ไม่ได้มานั่งมองไม่ได้ มีการเตรียมความพร้อมก่อนเริ่มเรียนรู้อ่ะ คือเปิดมาเหมือนแบบ สอนสอนสอนเสร็จแล้วก็ให้เล่นเกมแนวทำข้อสอบนะคะ ส่งเลยอ่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ สุดขนาดนั้นนะ เพราะว่าแอนนอนเล่นได้แล้ว แต่มันดีตรงที่แอนได้เพื่อนมาคนนึงนี่แหละ และสิ่งที่เราต้องทำให้เกิดขึ้นนะคะ จากการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ ซึ่งออกจะท้าทายสำหรับครูมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นครูสมัยใหม่ หรือว่าครูสมัยก่อนที่ปกติสอนแต่ออนไซต์นะคะ ก็คือการสร้างปฏิสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นในการเรียนรู้ออนไลน์ ซึ่งทุกคนเนี่ยไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อน แต่อาจารย์อภิชาสามารถใช้กิจกรรม ใช้สื่อ ใช้เพลง ใช้วิดีโอ ทำให้ทุกคนเนี่ยอยากคุยกัน อยากเล่นกัน แล้วก็โต้ตอบกันได้นะคะ แสดงความรู้สึกต่อกัน ดูเหมือนว่าทุกคนรู้จักกันมานานแล้วเลยอะจากที่เราได้อ่านในหนังสือนะคะ เหมือนว่าทุกคนเป็นเพื่อนกัน ทุกคนเคยเจอกัน เป็นอะไรที่ Amazing อยู่นะคะ จากนั้นองค์ประกอบที่สองนะคะ ก็คือความรู้นะคะ ความรู้ที่จะใช้ในการจัดการ เรียนรู้นะคะ ก็จะมีทั้งภายในบุคคลแล้วก็ภายนอกตัวบุคคลนะคะ ภายในเนี่ยอาจารย์อภิชาได้บอกไว้ว่ามันคือสิ่งที่ฝังลึกอยู่ในตัวบุคคลนะคะ สามารถ นำความรู้เนี่ยไปใช้ปฏิบัติได้จริง สามารถทำให้มันกลายเป็นทักษะในการปฏิบัติได้นะคะ ส่วนภายนอกเนี่ยก็คือการที่ความรู้ของเราเนี่ยมันแสดงออกมา โดยการสอนผู้อื่น ถ่ายทอดไปสู่ผู้อื่น ทำให้ผู้อื่นได้เรียนรู้จากความรู้ที่เรามีได้นะคะ ส่วนองค์ประกอบที่สามก็คือการจัดกิจกรรมออนไลน์ ในชั้นเรียนออนไลน์เนี่ยก็อย่างเช่นพวกเว็บบล็อกนะคะ ที่อาจารย์อภิชาให้ทำอย่างเช่นพวก Edmodo ก็คือ ให้นักเรียนได้โพสต์รูปหรือข้อความและเพื่อนๆเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นกันให้คำปรึกษาแนะนำกัน ทุกคนได้มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันนะคะ และก็มีนอกชั้นเรียนออนไลน์ด้วยนะคะ องค์ประกอบต่อไปก็คือผู้สอน ผู้สอนเนี่ยจะต้องมีคุณลักษณะสำคัญในการใช้เทคโนโลยีให้เก่งให้เป็นนะคะ อย่างน้อยเนี่ยก็ให้ได้สัก หกเต็มสิบแล้วกัน เพราะว่าเราต้องสามารถนำมันมาใช้เพื่อพัฒนาผู้เรียนได้ สร้างความสนุกสนานแก่ผู้เรียนได้นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยสนุกกับการเรียนรู้ผ่านทางออนไลน์ ที่เราไม่ได้ไปนั่งจ้องตัวเขาหรือว่าไม่ได้เห็นปฏิกิริยาเขาทั้งหมดนะคะ และครูผู้สอนเนี่ยยังต้องเป็นผู้สนับสนุนการเรียนรู้ ตั้งใจจริงนะคะ แล้วก็เอาใจใส่ผู้เรียนให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำเมื่อผู้เรียนเกิดปัญหาหรือว่าต้องการคำตอบของสิ่งต่างๆ นอกจากนั้นยังต้องให้กำลังใจทั้งตอนที่ผู้เรียนประสบความสำเร็จหรือว่าเกิดความผิดพลาดนะคะ จากนั้นก็ต้องสะท้อนกลับของพฤติกรรมของผู้เรียนค่ะ ทั้งพฤติกรรมที่เกิดในห้องเรียนที่อาจจะไม่เกี่ยวกับ หนังสือเนื้อหาหรือว่าตำรา แล้วก็สะท้อนสิ่งที่พวกเขาเรียนนะคะทำให้เขาเนี่ยสามารถปรับปรุงพัฒนาตัวเองได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะคะ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลว่าเด็กทุกคนเนี่ยเขาไม่ได้เกิดมาเหมือนกันหมด เขาไม่ได้มีนิสัยหรือว่าการรับรู้เหมือนกันหมด เราต้องคำนึงด้วยว่าเขารับได้มากแค่ไหน หรือว่าเขา อาจจะอ่อนไหวมาก อ่อนไหวน้อย เขารับถ้อยคำแบบไหนได้เราก็ต้องสังเกตเขานะคะ เพราะว่าฐานะหรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆก็สำคัญนะคะ การที่เราจะพูดออกไปคำพูดก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะคิดว่ามันก็แค่คำพูดอะปล่อยผ่านไปก็ได้ แต่นั่นคือมุมมองของผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่บางคนยังรู้สึกเจ็บเลยเวลาเราได้ยินคำพูดแดกดันเราเยอะๆ แต่นี่คือเด็กเขายังไงก็เป็นเด็กนะคะ เขาเก็บมาคิดแล้วเขาก็อาจจะทำให้ชีวิตเขาพังครอบครัวเขาพังไปเลยก็ได้ จากเรื่องราวหลายๆอย่างที่อาจารย์อภิชาเคยเล่าให้ฟังนะคะ คำพูดเนี่ยเป็นอะไรที่ สร้างกำลังใจสร้างพลังให้คนได้ ให้ประสบความสำเร็จ แต่ก็เป็นสิ่งที่ฆ่าชีวิตคนได้เหมือนกันนะคะ และบทบาทของครูผู้สอนเนี่ยก็จะต้องเป็นมิตรนะคะ จัดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ ติดตามความก้าวหน้าของการเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะว่า เอออย่างเช่นถ้าเกิดเราสอนอะไรเข้าไปแล้วเขานำไปปฏิบัติอะไรได้บ้าง พัฒนาตัวเองตรงไหนได้บ้าง หรือถ้าเราให้คำปรึกษาอะไรเขาไปแล้ว เขาสามารถแก้ไขปัญหา เอ่อนำไปพัฒนาปรับปรุงอะไรได้บ้างนะคะ แล้วก็ นำมา ใช้เป็นกรณีตัวอย่างต่อไปได้นะคะสำหรับทั้งตัวเองแล้วก็ผู้อื่นด้วย เหมือนการทำวิจัยเลย เรื่องประกอบต่อไปนะคะก็คือตัวผู้เรียนเอง ตัวผู้เรียนเนี่ยก็จะต้องเต็มใจที่จะใช้เทคโนโลยี หรือว่าเต็มใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมที่ครูผู้สอนทำขึ้นนะคะ เพื่อที่จะได้รับความรู้อย่างเต็มที่ทักษะอย่างเต็มที่นะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ถ้าผู้เรียนไม่เต็มใจยอมรับ ผู้สอนก็จะต้องเป็นผู้จัดแล้วก็สร้างบรรยากาศหรือกิจกรรมให้เข้ากับตัวผู้เรียน เพื่อช่วยให้ผู้เรียนเปิดใจที่จะยอมรับได้มากขึ้นนะคะ และคุณลักษณะที่สำคัญสำหรับผู้เรียนอีกอย่างก็คือ การมุ่งมั่นตั้งใจในการเรียน การทำงาน มีความรับผิดชอบต่องานชอบช่วยเหลือเอื้อเฟื้อต่อเพื่อนนะคะทำให้เขามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั่นเอง บทบาทของผู้เรียนนะคะ ก็จะต้องประเมินตนเอง แลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนๆนะคะทำให้ได้ความรู้ในมุมมองที่หลากหลายเนาะเหมือนที่อาได้อ่าน สิ่งต่างๆในหนังสือนะคะอาก็ได้มองในมุมทั้งของอาจารย์อภิชา ในมองในมุมของรุ่นพี่ แล้วก็เป็นรุ่นพี่หลายคนด้วยนะคะทำให้เราเห็นว่า คนนึงอ่ะอาจจะมองมองงานตัวเองแบบนึงอีกคนนึงมองอีกแบบนึงบางคนอาจจะยังไม่พอใจในตัวเอง แต่บางคนเขาเห็นว่าเนี่ยมันดีมากๆแล้วนะ คือมันมีหลายมุมมองมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรต่างๆเนี่ยมันมีหลายๆด้านจริงนะคะ ถ้ามองผ่านมุมมองของแต่ละคน เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีประสบการณ์หรือสิ่งที่เจอผ่านๆมาต่างกัน ก็เลยมองอะไรที่ต่างกันด้วยนะคะ จากนั้นเนี่ยบทบาทของผู้เรียนก็คือ พอเป็นการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ ก็จะต้องสะท้อนสิ่งต่างๆ ผ่านเว็บบล็อก ผ่านการพิมพ์การเขียนสรุปนะคะ แล้วโพสต์ลงไปใน ตัวอินเทอร์เน็ต Edmodo หรือเว็บไซต์อื่นๆ แล้วแต่ใครจะใช้นะคะ ถ้าเป็นการจัดการเรียนรู้แบบ onsite ก็น่าจะเหมือนที่อาจารย์อภิชาให้พวกเราอัดคลิปหรือว่าออกไปพูดหน้าชั้นเรียนหลังจากที่หมดคาบเรียนนะคะ เพื่อให้เราได้สะท้อนว่าเราได้เรียนอะไรไปบ้าง เป็นการรวบรวมองค์ความรู้สรุปองค์ความรู้ด้วยนะคะ ว่าในแต่ละวันเราเรียนอะไรไป แล้วก็ พอบางทีอ่ะเราความรู้มันกระจัดกระจายเราไม่รู้ว่าเราได้อะไร แต่พอเราได้ออกไปพูดอ่ะเราก็จะเฮ้ยเออมันอย่างนี้นะ พอเราพูดเสร็จเราอาจจะคิดว่าเอ้ยมันยังไม่ดีพอนะ มันยังมีนู่นมีนี่อีกนะที่เรายังไม่ได้พูด มันก็จะเกิดกระบวนการคิดมากขึ้น แล้วก็สะท้อนมาได้มากขึ้นว่า เราเพิ่มตรงไหนได้ลดตรงไหนได้อีกนะคะ และจากนั้นเนี่ยแน่นอนว่างานของอาจารย์อภิชาหลายๆงานนะคะ ก็จะมีงานที่ทำเป็นกลุ่มทำให้ ได้บทบาทของผู้เรียนในส่วนที่ ทำงานร่วมกัน มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน แน่นอนว่าอาจารย์อภิชาเน้นการมีปฏิสัมพันธ์เพื่อสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้เชิงบวกมากๆด้วยนะคะ และองค์ประกอบสุดท้ายของ IMTEAC นะคะ ก็คือการประเมินคุณลักษณะฝ่ายเรียนรู้นะคะ แล้วก็ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อที่จะ ให้นำไปพัฒนาปรับปรุงแก้ไข ทั้งการจัดกิจกรรม การเรียนการสอนสื่อทักษะเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ทั้งตัวผู้เรียนแล้วก็ตัวครูผู้สอนด้วยค่ะ ในบทที่แปดนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ